โอ้โหมาแล้ว
โหตัวสวย สวัสดีครับ
เดี๋ยวแล้วทีนี้
สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับผม
ตะเพียนทองอ่ะบ่แม่นที่เขาเอามาขายตลาดนัดโลเจ็ดสิบบาทน่ะแท้
นั่นแหละ
วันนี้มาดูตกปลา
หางที่ออกสี
นี่แม่น่ะ
เออนั่นแหละมันออกสีอันนั้นเลย
สีส้มเลย
เออสีส้ม
ครับสีส้ม บางคนก็เรียกปลากระแห
ตัวกำลังพอดีอ่ะ
บางคนก็เรียกปลาตะเพียนทอง
อืม ที่วิจันเรียกไปนะพันล้านนะจำได้พันล้านตกปลาเทียนทอง
เก็บไปไม่ไปไปเถอะ
มันเข้าเป็นพระเจ้าไม่ใช่ว่ากินหมดทุกเจ้า
เป็นสาบ่แม่นหรือ
สระครับ
นะ
เออ
โอ้ย สระหูลูกยังใหญ่
เป็นร้อยไร่เด้อแม่ว่าป้าว่า
ใหญ่ใหญ่มากเลยแหละ นู่นแหละอย่างนี้ก็มองไปก็นู่นแหละ บ้านตะโตนู่นแหละ อีกฝั่งนึงอ่ะ มันมีอบตด้วย
อืม
เขาไปกันทั่วพี่พวกพี่แฟรงก์ก็พาไป เดี๋ยวไป อ่าโคกหม้อด้วย บางวันก็ไปไอ้หนองขนาง
ไอ้แฟงสวยเปิ้ลเลย แฟงไหน
นั่นแหละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผัวพี่เปิ้ล
ทำไม
<laughs> เขาอันนั้นกัน
ไอ้คนหลังที่มีลูกด้วยกันนี่เมียน้อย
อืม
อยู่น้ำเมียหลวง
อีเปิ้ลก็เอาลูกเมียน้อยมาเลี้ยงอยู่น่ะ
ครับ ผมว่ายายเปิ้ลจะรูปร่างดีกว่านะ
อืมเปิ้ลหน้าตาดีกว่า
รูปร่างดีกว่า
หาไปเถอะ หามาใช้เงิน
หามาช่วยใช่ไหม
เดี๋ยวจะนั่งตก
ต้องหามาช่วยดิมันหา
เดี๋ยวจะ
หา
มาใช้เงินได้
นั่งตก
มาช่วย
ไหนหรอก
เบ็ดแบบไม่รู้ตัวว่าทำไมกูตกน้ำวะเนี่ย
<laughs>
เราต้องหามาช่วยดิเราจะมาหามาใช้เงินได้ไง เราต้องนอนอยู่บ้านเมียไปหาตังค์
เออ อีกคนซักผ้า
ไปไหมล่ะ ไปไหม
ป้า
อีกคนซักผ้า อีกคนนึงล้างจานใช่ไหม
จาน
<laughs> ครบเลย
แต่ผู้ใหญ่สันมีห้าคนนะ
โอ้โห
สันหัวพวก
โอ้โห
ห้าคนอ่ะคนสุดท้ายนี่ยี่อายุยี่สิบแปดปี
โอ้โห
แต่เขาไม่มียุ่งกันคือทางอยู่
โคตรรวยเลยคนจะรวยทำอะไรก็รวยไปหมดเลย
อืม
มีแต่คนรู้จัก แก แกพูดแบบ พูดแรงๆอ่ะ
อ่าพูดแรง
พูดแรงๆแล้วคนชอบ
เฮ้ยไอโป้อยู่ไหนวะยังเข้าไปหาไอโป้อยู่เลย ไอเสียโป้
ไม่รู้เลยเสียโป
ตอนถ่าย YouTube เข้าไปหาแล้วนะถ่าย YouTube ด้วย หาเสียโป้ไม่ดูไหม
ดูครับ ดูเป็นบางที
แม่
ติดแล้วติดแล้ว
แล้ว หลายคันโพดจะเอาคันไหนไม่ได้เอา
เอายกไม่ทันแล้วทีเนี้ย
อ่าสองคันคู่ครับ
เอา
เออ เอาครับ
ระวังจะเป็นเหมือนแม่เด้อ กลับไปนอนยังนั่งวัดเบ็ดอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
ใช่
โอ้ยแม่ผมไหม
อ่าธรรมชาติ
เหมือนกันแหละ
นั่งหลับยังนั่งวัดเบ็ดอ่ะ บอกโอ้โหแม่อะไรขนาดนี้เนี่ย เผินจัด
ถ้าเขาตกเราคือผีสิงอ่ะ
อืม
อยากมาอย่างเดียว
เนี่ย
เฮ็ด
ของน้าเนี่ยติดมีแต่ตัวสวย
ปลาของแม่มีแต่ตัวใหญ่
ๆสวยๆทั้งนั้นเลย
แต่ว่าปิ้งกินบ่แซ่บแล้วล่ะ
ปลาหัวแข็ง
ตัวใหญ่มันก้างใหญ่โพด
อืม
บ่กล้ากิน
อืม
ติดคอตายเออเฮ็ดปลาเดียดเดียวน่ะโอเคเลยนะ
ได้ไหมเนี่ยเขาก็เขากินแล้วก็กินแล้ว
แต่ตัวน้อยๆปิ้ง
ซ้ายไม่เห็นยกจักทีละซ้ายเอ้ย มันไม่เข้าเลยนี่ ของหนูอ่ะโอ้ตัวใหญ่
นั่นเลยอ่ะปลาตะเพียนนั่นน่ะ
อืม
โอ้โหพ่อไม่หวานไม่หวาน
ไอ
ถ้าหนูหวานไหมพ่อไม่ดูเนี่ย
ซ้ายไม่ลองโยนไปไกลๆหรือว่าน้ำมันพัดไง
น้ำมันไหล เออน้ำมันวนเนี่ยมันเลยไม่กิน น้ำมันวน
ตัวใหญ่นะน่ะเมื่อกี้เนี่ยขึ้นน่ะนะ
เดี๋ยวได้มันก็ไม่กินน้ำมันวน
ไม่ลองลงข่ายดูอะ
อ่า
ลงเลยแหละเนี่ย
สวยเลยละ
สวยเลยแล้ว
ไปบ้านไปเอาไข่มาเลยละ
<laughs> นู่นน่ะหนูว่าน่าลงนะตรงตรงนู้นน่ะตรงใต้ไม้ทางนู้นน่ะ
อ่ะบ่มีแม่ก็ติดเออ
ตามพุ่มไม้มันน่ามี
ลงเพิ่นที่ว่าโอ้เขาเขาตกปลาแล้วเขามาลงไข่เนี่ยมันก็กินเบ็ด
อืมถ้า
ปลามันก็กินเบ็ด
ข้างในมีคนไปไหมน่ะ
จะไม่มีนะ แต่ว่าแม่มีหิน
อู้ยกอีกแล้วยกอีกแล้วยกอีกแล้ว
โอ้ไซส์ใหญ่ครับ
สายใหญ่แหละ
ใหญ่ไซส์ใหญ่
อู้
โอ้
ทุกตัวเลยนะ
ตรงนี้ไซส์ big boss นะครับ
ไปดูไปดูใกล้ๆ ดิ
big boss ทั้งนั้น ไซส์อย่างเงึดไซส์อย่างเงึด
นี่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 จมอีกแล้วเนี่ยนี่นี่
ไปแล้วครับ
นี่ โอ้ ยกอย่างนี้ก็น่าภูมิใจไหมติดตัวนึงอะ
มันมันบ่อยู่มันวนหนีไปเบิดแล้ว
หมุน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 
โอ้โห ป๊าด
บอกเลยนะสามโมงเองนะครับ
สามนิ้วนะเนี่ย
สามโมงกว่าๆนะครับขนาดนี้แล้ว
โอ้โห สามโมงเช้า สะใจดิอย่างงี้นั่งอย่างงี้นั่งเพลิน
เมื่อวานนี่นั่งอยู่นี่แหละตะแดงกลับบ้านก่อน
โอ้โห
อยู่คนเดียวโอ้โหสามคันดึงไม่ทันอะ
นี่เขาจะเรียกว่าปลา
เนาะไปสะพานลอยแม่งตัวเล็ก
มัน
ครับ
ไม่ไหว
แต่ปีกายนี่มาตกตัวน้อยนะตรงนี้
ตัวน้อยนี่ปลามันถ่ายเทแล้วเฮ้ย ทีแรก
ติดอีกแล้วติดอีกแล้วนี่อู้
ชุดแรกมันตัวนั้น
หมานเนี่ย ผมเอาไปลง
เขาแม่น่ะก็ยัง
ผมเอาไปลง YouTube มีแต่คนบอก มีแต่คนบอกว่าตกเก่งนะเนี่ย
ของพ่อแย่นั่นที่ว่าเป็นนางอยู่หันที่ว่าเอาไอ้อาหารพี่ไปนะ
เออ
แกใส่อันหัวกะทิอ่ะ วันละสามกะติก็เอา
อืมรถคันดำมานะ
โอ้โหปลาอะไรครับ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหยปลาหมอ
โอ้โหปลาหมอครับปลาหมอใหญ่ครับ มาแล้ว ใช้เล็กเราไม่ คุณแล้วคุยอ่ะ
ปลาหมอออกสายแล้วนะ
ปลาหมอเทศวะใช่ไหม
ปลาหมอไทยเราแหละปลาหมอใหญ่ไงปลาหมอบ้าน
อู้ อย่างเงี้ยน่าเลี้ยง
เออปลาหมอบ้านนี่แหละ
ครับเนี่ยเขาเลี้ยงกันแบบนี้แหละ
อืม มาแล้วครับ จัดไปน้องสายอายไหมเล่า
โล โลละร้อยห้าสิบเหมือนกันนะเนี่ย ปลาหมอใหญ่เนี่ย
มาทีหลังจะดังกว่าซะแล้ว
โอ้ ก็คุยได้แล้วร้องให้แม่มาตกนี่ก็บ่กิน
แม่เปลี่ยนเลย แม่มานั่งนู่น
บ่กิน ถ้ากินนี่สิงืดอยู่มันบ่กินเพราะน้ำมันวน
ไอ้ซ้ายไม่ลองไป ตรงนู้นอืมมันน้ำมันวนอย่างว่าเลยเนี่ย
ให้จังไหนก็บ่กินเพราะว่าโยนน้ำไปมันก็วนกลับไปหาแม่คือเก่า
อ๋อเพราะว่า ปลาเวียนหัว
แม่แทบจะบ่ได้ว่านเลยล่ะ
ปลาเวียนหัวน้ำมันวน มันเลยว่ากินให้ มันมาจอดพักที่ตรงกลางเห็นมันกิน
อืม
น้ำมันวนแล้วลูกทุ่นมันบ่อยู่เฉยอ่ะมันไปตามน้ำอ่ะ
ก็ต้องไปจุ่มเลิกดอกจุ่มล็อกฟังเนี่ยที่บอกให้
มันขี้คานนะแม่ มันขี้คาน
ผมแมนดอกเราล็อกว่าถึงดึงให้สุด
ดึงให้มันแน่น
ให้ตึงๆ
หมุนหมุนเอาอ่ะหมุนหมุนเอา
อันนี้เลย
เอา
โอ้ตกน้ำ
ไปจ้อย
ไม่เป็นไรตัวเล็กเราไม่เอาอยู่แล้ว
เนี่ยลองเบิ่งอันนี้นะ
นี่เออเนี่ยนะหย่อนไว้ตรงนี้เนี่ย
เห็นบ่ ก็ย้อนแล้วแต่มันวนถ้าเบิ่งมันสิไหลมานี่ไหลมานี่
ก็เนี่ยน้ำมันยังหมุนอยู่เลยเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ย
ก็นั่นแหละมันวน
หมุนหมุนเต็มเลยนู่นนู่นนู่นของแม่เองติดอีกแล้วนู่นติดอีกแล้วนู่น
มันเลยไม่กินเพราะว่ามัน มันบ่อยู่เฉยๆดิ
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
มันบ่อยู่เฉยเลย
ปึ๊บ
อืมไซส์ดีว่ะไซส์ดีมากโอ้
นู่นน่ะ อุ้ย
ยมดอูตกไปแล้วตัวสองครับ
สองตัวหลุดไปตัวนึง
อืม
เสียดาย
ไซส์ดีด้วย
ตัวดีครับเท่ากันเลย
ไซส์ด้วย อืม
รุ่นเดียวกันเลย
ไซส์สวยไซส์สวย อ้าว
ไหนก็พอ
นู้นตรงนู้น
นั่นนะข้างหลังนะนะ
ใช่เบิด
ข้างบน ใครมาเนาะ
อืมตกไป
เขามาตกเบ็ดหรือเปล่า
ใช่ไหม
ได้มาตัวเมื่อกี้นี่
โอ้โหรุ่นเดียวด้วย
เท่ากันเลย
หนักจัดเมื่อวานก็อย่างนี้แหละ
อ๋อเขาไปดูสวนเขา
มีข้างในนู่นเขาเขาไปตกเบ็ดอะสองคนเงียบปิดเลยนะใส่ได้เหรอ
แต่นั่นเปล่าเหมือนรถตะอ่อน
ป้าป้า
อืมผู้หญิง
ป้าเมียพี่อ่อนคืออย่างนี้
ผมก็ไม่รู้จักลืมชื่อ
ผู้หญิงสองคน
รู้จักแต่ตะอ่อนขี่สามล้อ
อืม เมียพี่อ่อน
สงสัยเขาได้อยู่อะเงียบปิด
โอ้ยวันอะไร
เหมือนยายมองมั้งรถรถยายมองหรือเปล่าคันนึง
ติ เออแมนอยู่
ใช่ไหม
สามโล
น่าจะเป็นยายมองแหละ
ยายมอง ครับ
ยายมองกับยายอย่างเงี้ย
เห็นปะ
นั่นแหละเมียตะอ่อน
แต่ขนาดอยู่ไกลๆนะเนี่ยเบิ่งมันวนดิ
อืมน้ำน้ำวนหนูนั่งผิดที่น้ำมันก็เลยวน
ปืนง่ายเป็นดังขุดโคตร ตะลุเตา รับรอง กินแท้แน่นอนตรงนั้นนะ
ช่องนั้นน่ะนะที่เขาทำไว้น่ะ
เนี่ยตรงโหนกนะโหนกนะกินดีจัดเลยนะนั่งไปนั่งนะ
ของใคร
บอสเนี่ยโหนกเนี่ย
เนี่ยตรง
โหนกเนี่ยตรงโหนก
ต้นมะพร้าวน่ะ
กองข้าวเนี่ย กินดีที่สุดเลยตรงนั้นน่ะดีบอกให้
มันยื่นไปกลางคลองนะ
ยอดมันมีเลอะ
บ่มีดอกซ้ายมึงเสียแม่มึงมึงโยนไปไกลดิ
หนูนั่งตรงนั้นก็โยนมากลางคลองเลยนะน่ะ
เออ มันยื่นออกไปนะมันได้โอ้กินดีจะตาย
ได้ตัวเมื่อกี้จ้ะ
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวก็ได้
ได้อย่างนี้แหละ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรอดูปลาใหญ่อีกสักคลิปหนึ่ง บ๊ายบายครับสวัสดีครับ